สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับ ศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกที่มีคุณภาพนะครับ พบกับรายการ Seed Channel ได้ทุกวันอังคารนะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่วันอังคารที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ช่วงสายๆนะครับ ก่อนจะรับประทานอาหารนะครับ มาพบกับนะครับ อาหารสุขภาพจากทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับก็วันนี้นะครับเรามีประเด็นที่น่าสนใจนะครับ เนื่องในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ องค์การอนามัยโลกนะครับ ประกาศให้เป็นวันเบาหวานโลกนะครับ โรคเบาหวานก็ถือว่าเป็นโรคที่สำคัญอย่างหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ผู้ป่วยนะครับมีจำนวนมากแล้วก็ เสียชีวิตด้วยโรคนี้ก็พอสมควรนะครับ จึงเป็นที่มาของการจัดงานโรคเบาหวานนะครับของหลายๆหน่วยงาน โดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกก็เป็นหน่วยงานหนึ่งนะครับที่มีศาสตร์ทั้งการแพทย์แผนไทยและการแพทย์แผนจีนนะครับที่ดูแลเกี่ยวกับโรคเบาหวานนะครับ จึงเป็นที่มาของประเด็นวันนี้ครับสองศาสตร์การแพทย์ไทยจีนกับการดูแลผู้ป่วยเบาหวานนะครับ วันนี้ผมอยู่กับท่านวิทยากรทั้งสองท่านนะครับ ท่านแรกนะครับ ท่านอาจารย์บุษราภรณ์ธนศรีลังกูนะครับ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ สถาบันการแพทย์แผนไทยครับ สวัสดีครับ อาจารย์หนิงครับ หลายท่านคงคุ้นหน้าคุ้นตาอาจารย์ดีนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ก็ท่านก็มาออกให้เรารายการแรกของรายการซีดเลยที่เปิดรายการครั้งแรกนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับกับอาจารย์แพทย์จีนวรชัยคงแสงชัยนะครับ แพทย์จีนจากสถาบันการแพทย์ไทยจีนครับ สวัสดีครับ คุณหมอมาร์คนะครับ วันนี้นะครับ โอ้โห สอง สองศาสตร์การแพทย์ไทยจีนนะครับ โอ้โห ดู ดูค่าหน้าค่าตาแต่ละท่านนะครับ สวยหล่อกันแบบไทยจีนเลยวันนี้นะครับ และที่สำคัญจะมาให้ข้อมูลความรู้ดีๆกับการดูแลสุขภาพด้วย โรคเบาหวานของสองศาสตร์การแพทย์ไทยจีนเรามาเริ่มกันที่ศาสตร์การแพทย์แผนไทยก่อนเลยครับ โอ้โห ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์แผนไทยวันนี้ให้เกียรติมาเองเลยนะครับ อาจารย์หนิงครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ศาสตร์การแพทย์แผนไทยในการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน เรามีการดูแลอย่างไรเกี่ยวกับศาสตร์การแพทย์แผนไทยตรงนี้ครับ
ค่ะขอบคุณน้องเอ็กซ์ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องเบาหวานในทางการแพทย์แผนไทยเนาะการแพทย์แผนไทยเชื่อว่าสาเหตุการเกิดเบาหวานนะคะมันเกิดจากการเสียสมดุลของธาตุทั้งสี่ในร่างกายนะคะแล้วก็เกิดความผิดปกติของตรีธาตุที่เขาเรียกว่าเสมหะปิตาวาตะ
ครับ
นะคะนอกจากนั้นที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องของพฤติกรรม
อืม
พฤติกรรมการปฏิบัติร่างกายนะคะซึ่งทางการแพทย์แผนไทยเขาอาจจะเรียกว่ามูลเหตุการเกิดโรคก็ได้
อื
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพฤติกรรมมันจะมีหลายอย่างเนาะเรื่องของอาหารเรื่องของอิริยาบถการไม่ค่อยออกกำลังกายไม่ค่อยเคลื่อนไหวร่างกายการพักผ่อนไม่เพียงพอมีความเครียดอะไรต่างๆนะคะแต่ว่าโดยเน้นๆเลยในเรื่องอาหารการกินนี่สำคัญมากนะคะ
อืม อืมครับ
ทางทฤษฎีการแพทย์แผนไทยบอกว่าคนที่เป็นเบาหวานนะคะส่วนใหญ่เลยเนี่ยเกิดจากกินหวานกินมันกินอาหารที่ย่อยยาก
อืม ครับ
กินอยู่เป็นประจำเนิ่นนานเข้าตลอดนะคะคราวนี้ทำให้ธาตุไฟในกำเริบ เริ่มจากไฟกำเริบไฟตัวนี้มันชื่อว่าไฟปริณามคีเป็นไฟที่ย่อยอาหารเขาจะต้องย่อยอาหารทำงานหนักอยู่ตลอดเวลา
อืม ครับผม
เมื่อย่อยไปเรื่อยๆย่อยไปนานเข้าจนแบบอ่อนกำลังลง
ครับ
อ่อนกำลังลงจนเกิดความหย่อนและ พอหย่อนแล้วกระทบไปถึงตับตับอ่อนนะคะผลิตอินซูลินไม่ได้ไม่เพียงพออีกนะคะเมื่อผลิตไม่ได้นะคะการกรองน้ำตาลที่เข้าสู่ร่างกายเนี่ยไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆก็ไม่ดีคราวนี้นะคะก็เกิดการบวมเกิดการอุดกั้นในระบบกระแสระบบการไหลเวียนเลือด
อืม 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 ครับ
เกิดการบวมพอบวมแล้วธาตุน้ำก็กำเริบตามมา
อืม
ธาตุน้ำนี่จะเป็นส่วนของปัสสาวะเนาะมันก็จะมีการกระหายน้ำแล้วก็ฉี่บ่อยที่เขาเรียกฉี่หวาน
ครับ
โบราณเขาบอกโรคเบาหวานนี่คือมะมะทุเมโหอาพาธา
อือหือ
มะทุนี่คือหวาน
ครับ
เมโหนี่คือปัสสาวะก็คือโรคฉี่หวานนั่นเองนะคะ
อืม
พออ่าเสมหะกำเริบแล้วเนี่ยระบบการไหลเวียนก็ทำงานไม่ดีแล้วมีการเหนื่อยมีการอ่อนเพลียนะคะมีการชาตามปลายประสาทชาปลายมือปลายเท้าลมมาแล้วลมพิการตามมา
อืม ครับ
ลมตัวนี้หลักๆก็คือเป็นลมที่แบบลมที่เคลื่อนไหวในร่างกายลมอัสสะสะปัสสะสะรีวาตาหายใจเข้าออกอะไรต่างๆเนาะอ่ามันก็ทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดเสียสมดุลของธาตุทั้งหมดเลย
อืม ครับ
อันนี้เป็นเรื่องของอ่าตามทฤษฎีกล่าวไว้นะคะแล้วคราวนี้เนี่ยเราจะปฏิบัติตัวยังไงเขาจะมีการใช้ยาซึ่งการใช้ยาที่สอดคล้องกับอาอาการต่างๆที่เกิดกับเบาหวานส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกยารสออกขมๆหน่อยเนาะ
อืม อืม
ออกขมออกจืดออกเผ็ดนิดๆเมาเบื่อหน่อยๆนะคะก็คราวนี้มันจะมีสมุนไพรที่เรียกว่ามีงานวิจัยรองรับค่ะน้องเอก
ครับ ครับ
มีจริงๆมีสมุนไพรหลายตัวนะคะที่
อันนี้เราทำวิจัยแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องยาสมุนไพรกับเบาหวานตรงนี้
ใช่ค่ะมีงานวิจัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในในสัตว์ทดลองเนี่ยมีเกินสิบตัวเลยในคนก็มีนะคะก็จะขอยกตัวอย่าง
ครับ
สองสาม ตัวที่เด่นๆแล้วกันเนาะ
อืม ครับผม
ตัวแรกเนี่ยมะระขี้นกค่ะ
อืม
ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อปเลยเพราะว่ามีงานวิจัยทั้งในสัตว์แล้วก็ในคนเยอะเหมือนกัน
อืม
และผลที่ได้นี่คือสารในมะระขี้นกมันจะมีหลายตัวค่ะโดยเฉพาะอ่าชาเลนทีนเนาะพีอินซูลินหรือว่าไลซีนโดยเฉพาะชาเลนทีนเนี่ยมันจะออกฤทธิ์คล้ายๆกับฮอร์โมนอินซูลิน
อืม ครับ
คือมันจะช่วยให้ฮอร์โมนเนี่ยอินซูลินนี่หลั่งดีขึ้นนะคะลดน้ำตาลในเลือดยับยั้งการ
ครับ
สร้างน้ำตาลมากเกินไปที่ตับนะคะแล้วก็มะระขี้นกเนี่ยรับประทานง่ายด้วยค่ะ
อืม
มีความปลอดภัยแล้วก็เป็นหนึ่งในบัญชียาหลักแห่งชาติแล้วด้วยเรียบร้อย
อาจารย์ครับ มะระขี้นกกับมะระทั่วไป บางคนไม่รู้จักนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้มันต่างกันใช่ไหมครับ มะระที่ผมทานเนี่ย มะระยัดไส้หมูอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่
จริงๆหลักๆเลยมะระเรามันจะมีสองอย่างคือมะระขี้นกกับมะระจีน
ครับ อ่าครับ
ที่เขาเรียกแบบแตกต่างกันเนาะมะระขี้นกก็คือที่เรากำลังนำเสนอกันวันนี้เป็นมะระไทยค่ะลูกเล็กๆออกจากขมปิดๆขมจัดหน่อย
อ๋อ ครับ อืม อืม อืม
แต่มะระยัดไส้ทำแกงจืดที่น้องเอ็กกินประจำเนี่ยก็จะเป็นมะระจีน
อ่าฮะ อ๋อ
ซึ่งอันนั้นรสชาติมันก็จะขมน้อยหน่อยความเข้มข้นของยาก็จะอ่อนกว่ามะระไทยหน่อยนะคะ
ครับ ท่านผู้ชมต้องแยกนะครับระหว่างมะระจีนกับมะระขี้นกมะระขี้นกที่อาจารย์บอกมานี่จะเป็นผิวขรุขระขรุขระหน่อยใช่ไหมครับ
สำหรับมะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ตรงนี้ผลเล็กๆตรงนี้
ค่ะแล้วก็คือคืออยากแนะนำให้กินเป็นรูปแบบของอาหารก็จะดีนะคะหรือหรือว่าถ้าเราจะทำเป็นชาก็หั่นมะระเอาเอาไส้มันออกหน่อยนะ
อืม ครับ อืมอืม
หั่นหั่นหั่นตากแดดแล้วทำเป็นชงเป็นชาก็ได้หรือทำเป็นอาหารก็ง่ายค่ะมะระผัดไข่
อืม
ต้มจืดเหมือนมะระจีนก็ได้นะคะไม่เสียหาย
อ๋อ ครับ
หรือว่าจะลวกกินกับผักเป็นผักแกล้มก็ได้นะคะ
ครับ
ที่สำคัญระวังนิดนึงว่าเราจะไม่ใช้มะระสุก
อืม
เพราะมะระสุกมันจะมีผลข้างเคียงคืออาจจะทำให้ท้องเสียขึ้นไส้อาเจียนอะไรได้ขอให้เป็นผลดิบๆอ่อนๆอร่อย
อืม ข้อสังเกตอย่างมะระสุกตรงเนี้ยมะระขี้นกสุกเนี่ยเราจะสังเกตยังไงว่าอันเนี้ยสุกแล้วไม่สมควรทาน
ค่ะ สีค่ะถ้ามะระดิบมะระอ่อนเนี่ยสีมันจะออกเขียวอ่อนเขียวนะคะถ้ามันเริ่มจะเหลืองละเริ่มมีเหลืองๆเนี่ยไม่ใช้เลย
ครับ อืม อืม เขียวอมเหลืองก็ไม่ต้องทานแล้วตรงนี้
ไม่ไม่ต้องทานค่ะทานเฉพาะเขียวอย่างเดียว
ครับ อืม เขียวสดอย่างเงี้ยทานได้
ใช่ค่ะ
อันนี้ถือว่าฤทธิ์ทางยานี่โอเคเลยใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่แล้วขออีกสักตัวเนาะอีกสักตัวหนึ่งนี่เป็นผักเสียงดา
เชิญเลยครับ อืม
หรือว่าทางเหนือเขาเรียกผักจินดามันเป็นผักที่อยู่ในภูมิภาคภาคเหนือของบ้านเราเยอะมากเขาจะกินยอดอ่อนกับใบนะคะมาทำเป็นพวกอาหารทำเป็นผักอะไรต่างๆเนาะอันนี้ก็ลดน้ำตาลในเลือดได้เหมือนกันนะคะควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีแล้วก็มันจะมีหลายตัวน้องเอฟเพราะเวลาเราน้อยนะคะ
อืม ครับ อืม ครับผม ครับ อันนี้ก็วิจัยเหมือนกันใช่ไหมครับผักเชียงดาก็มีงานวิจัยเหมือนกันช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้
ใช่ค่ะ มีงานวิจัยเหมือนกัน ใช่นอกนั้นก็ขอเป็นชื่อแล้วกันเนาะเพราะรายละเอียดมันก็จะค่อนข้างเยอะมันจะลดน้ำตาลได้เหมือนกันมีงานวิจัยเรียบร้อยอย่างเช่นกะเพรานะคะตำลึงหรือว่ามะเขือพวงหรือว่ารากเตยหอม
ครับ ครับ อืม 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 อันนี้ก็ลดได้อีกเช่นกัน
ลดได้อีกค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมุนไพรดังกล่าวที่ว่ามาเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะกินในสัดส่วนอะไรเท่าไหร่ทำเป็นอาหารค่ะง่าย
อืม
เปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆอ่ะอยากจะกินกะเพรากะเพรา
ครับ
ผัดกะเพราหมูอะไรของเราใช่ไหมคะหรือว่าจะทำเป็นน้ำใบเตยหอมหอมๆก็ได้หรือว่าจะกินเป็นน้ำพริกกะปิมะเขือพวง
อืม ครับ อืม ครับ
ก็นำสมุนไพรตรงนี้ค่ะที่มันมีฤทธิ์ลดน้ำตาลเนี่ยไปทำเป็นอาหาร
อันนี้ฟังดูไม่ยากเลยนะครับพอเราบอกว่ามีงานวิจัยขึ้นมาหลายท่านคงสงสัย
โอเคเลยใช่ค่ะ
โอ้โห งานวิจัยนี้ออกไปในรูปแบบยา เป็นอะไรอย่างนี้ก็มีก็มีเช่นกันนะครับ
เป็นสารสกัด
ที่เป็นมะระขี้นกอะไรอย่างนี้แต่ที่อาจารย์หนิงพูดมาเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
เหมือนแบบว่าให้ ให้ทานเป็นอาหารจะเหมาะสมที่สุดตรงนี้
ใช่ค่ะเพราะเราไม่สามารถจะควบคุมปริมาณได้
ครับ
หนึ่งมันมีข้อควรระวังว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเราจะต้องอยู่ในความควบคุมของแพทย์
อืม
เพราะว่าสมุนไพรมันลดน้ำตาลได้เพราะเรากินคู่กันเนี่ยแพทย์เขาจะต้องดู
ครับผม อืม
เกิดเราไม่บอกแพทย์น้ำตาลลดลงมากเกิดภาวะช็อกอะไรได้อันตรายนะคะ
อ๋อ เมื่อกี้ที่เราคุยกันถึงประเด็นที่ว่ามะระขี้นกขณะนี้บรรจุเป็นแคปซูลแล้วเผื่อท่านผู้ป่วยเบาหวานที่ดูอยู่นะครับ
ค่ะ
หรือว่าลูกหลานท่านใดอยากจะซื้อให้แบบว่าบุพการีทานอย่างเงี้ย เราจะต้องสังเกตยังไงว่าสมควรที่จะต้องทานเป็นเมล็ดมะระขี้นกที่อัดแคปซูลตรงนี้แล้วครับ
อัดแคปซูลเนี่ยเราทานตามปริมาณที่ประกาศไว้ในบัญชียาหลักแห่งชาติได้เลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะกินครั้งละ
ครับ
สองถึงสาม แคปซูล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
อืม
มะระเนี่ยในโดยสรรพคุณของมันเนี่ยจะช่วยลดไข้ลดความร้อนในร่างกายแก้ร้อนในกระหายน้ำ
อืม ครับ
อันนี้คือสรรพคุณที่บ่งชี้ในบัญชียาหลักแห่งชาติ
อืม
แต่ถ้าเราจะกินเพื่อในการลดน้ำตาลเราจะต้องแจ้งคุณหมอแผนปัจจุบันเพื่อเขาจะได้ดูสองอย่างคู่กันเป็นการบูรณาการร่วมกันแผนปัจจุบันกับแผนไทยค่ะ
ครับ อื ม ครับณปัจจุบันนี้มีแล้วหมอแผนปัจจุบันกับหมอแผนไทยเราบูรณาการร่วมกันรักษาผู้ป่วยเบาหวาน
มีแล้วค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
นะครับ โดยการใช้ยาแผนปัจจุบันหรืออาจจะไม่ได้ใช้เลยหมอมองว่าเอออาจจะใช้
ใช่ แล้วแต่วิจารณญาณของหมอคุณหมออาจจะบอกว่าอ๋อน้ำตาลมันไม่เยอะนะแค่
อ้อ ครับ
อ่าร้อยยี่สิบนิดๆอาจใช้มะระอย่างเดียวก็ได้อะไรเนี่ย
อ่าครับ อันนี้ถือว่า
แต่ยังไงก็ต้องอยู่ที่คุณหมอ
ใช่เพราะว่าเกณฑ์ที่ว่าเราจะต้องดูค่าน้ำตาลอาจจะต้องมีการเจาะที่ปลายนิ้วตรวจเลือดดูในแลบอะไรอย่างนี้ดูนะครับว่าเป็นขนาดไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
ตรงนี้โอ้โห เป็นไงล่ะครับ ท่านผู้ชมครับ
<laughs>
ศาสตร์การแพทย์แผนไทยการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน ก็สมุนไพรก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะประมาณนี้เดี๋ยวกินเวลาของคุณน้องไปเยอะ
นะครับโอ้โหอันนี้เราเราเกิดมาน่าสนใจขนาดนี้แล้วท่านไปทานกันได้เลยตอนเที่ยง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มะระมะระขี้นกต้มนะครับ หรือว่าทานเป็นแกงจืด
อืมแกงจืดผัดไข่
ไอ้น้ำพริกใส่มะเขือพวงก็ได้เช่นกันโอ้โหง่ายๆครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
เดี๋ยวผมบอกว่าเที่ยงนี้ผมจะทานตามที่อาจารย์หนิงพูดมาเมื่อสักครู่นี้
ค่ะอ่าโอเค
เอานะครับเดี๋ยวมาพบกันในช่วงต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เอาละครับ ศาสตร์การแพทย์แผนไทยที่เราได้ยินกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้แหละครับการดูแลผู้ป่วยเบาหวานที่ใช้ศาสตร์ตามองค์ความรู้ด้านการแพทย์แผนไทย เอาละครับ อีกแผนหนึ่งที่เราอยากจะรู้กันว่าแผนจีนมีอะไรดีกับการรักษาผู้ป่วยเบาหวานครับ เชิญครับคุณหมอมาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับก็สำหรับศาสตร์การแพทย์แผนจีนนะครับก็ขอเกริ่นในเรื่องของแผนปัจจุบันก่อนนะครับว่าโรคเบาหวานนี่ก็คือ ร่างกายของเราเนี่ยนะครับมีภาวะน้ำตาลนะครับสูงกว่าปกตินะครับอาจจะเกิดจากการขาดอินซูลินนะครับหรือว่าการดื้ออินซูลินก็ได้นะครับการที่เรามีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงเป็นระยะเวลานานเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดภาวะต่างๆตามมารวมถึงโรคต่างๆตามมาด้วยนะครับเช่นโรคหลอดเลือดสมองนะครับ โรคหัวใจแล้วก็โรคไตนะครับโรคเบาหวานเนี่ยครับเป็นโรคที่พบได้บ่อยนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่ เพิ่มสูงขึ้นในทุกๆปีนะครับในศาสตร์ของการแพทย์แผนจีนเนี่ยโรคเบาหวานเนี่ยนะครับเราจัดว่าเป็นโรคทางอายุรกรรมนะครับ
อืม ครับ
โดยเป็นกลุ่มอาการนะครับเซียวเขอนะครับทางการแพทย์แผนจีนเราเรียกเบาหวานว่าเซียวเขอ
อืม
โดยอาการสำคัญทางคลินิกของเซียวเขอนะครับก็จะมีอาการของ อาการของอาการกระหายน้ำบ่อยนะครับ
อืม
ปัสสาวะบ่อยหิวบ่อย
อืม
น้ำหนักลดลงนะครับแล้วก็มีภาวะอ่อนเพลีย แล้วก็มีในเรื่องของปัสสาวะหวานด้วยนะครับ
อืม
โดยสาเหตุสำคัญของการแพทย์แผนจีนเนี่ยเราบอกว่ายินพร่องนะครับสารยินพร่องสารน้ำพร่องทำให้เกิด
อืม
ความแห้งนะครับแล้วก็เกิดความร้อนโดยสิ่งเหล่านี้นะครับเกิดจากพฤติกรรม
ครับ
ของ ของผู้ป่วยเองนะครับเรื่องของพฤติกรรมการกินนะครับเป็นสำคัญเลย
อืม ต้องบอกว่าโรคที่มากับโรคเบาหวานส่วนใหญ่เข้าทางปากทั้งนั้นเลย
อ่าใช่ครับ <laughs> แต่ก็จะมีเบาหวานประเภทที่หนึ่งที่อาจจะเกิดจากพันธุกรรมอาจจะเกิดจาก
<laughs> ครับ อืมอ๋อครับ
ความผิดปกติของผู้ป่วยตั้งแต่แรกเกิดอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้ครับก็สำหรับหลักการรักษาของแพทย์แผนจีนเนี่ยนะครับเราก็จะต้องบำรุงยินนะครับเสริมสารน้ำขจัดความแห้งนะครับแล้วก็ขจัดความร้อน
ครับ อืม อืม
โดยเราจะเน้นเรื่องของการปรับสมดุลร่างกายอะครับให้กลับสู่สภาวะปกติได้ก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างอินซูลินได้ปกติหรือว่าการดื้ออินซูลินก็จะลดน้อยลงนะครับ
อืม ครับ และในส่วนตรงนี้ครับ
การ
เกี่ยวกับการรักษาเบาหวานด้วยศาสตร์การแพทย์แผนจีนเนี่ย จากการวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยหมอจะดูอินตัวนี้นะครับว่าเย็นไปร้อนไปอะไรอย่างนี้ และการรักษาผู้ป่วยเบาหวานด้วยศาสตร์การแพทย์แผนจีนส่วนใหญ่เขานิยมรักษาประมาณไหนครับ
คือถ้าในประเทศไทยเนี่ยครับการรักษาส่วนใหญ่จะเป็นการรักษาการข้างเคียงเป็นหลักนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดในประเทศจีนเนี่ยเราก็จะมีการใช้ยาจีนการฝังเข็มการนวดนะครับควบคู่กับการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับเพื่อที่จะลดในเรื่องของ
อืม
ยาแผนปัจจุบันลงได้นะครับ
ครับทำไมถึงต้องฝังเข็มครับ
ก็คือการฝังเข็มเนี่ยครับช่วยลดอาการข้างเคียงของโรคเบาหวานได้รวมถึงอาจจะสามารถที่จะควบคุมโรคเบาหวานได้ด้วยนะครับโดยทางการทางสถาบันการแพทย์ไทยจีนโดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเนี่ยฮะเราเคยทำวิจัยครับเกี่ยวกับการศึกษาประสิทธิผลนะครับของการฝังเข็มนะครับรักษาอาการชาปลายเท้าในผู้ป่วยโรคเบาหวานประเภทที่สองครับเราพบว่าการฝังเข็มเนี่ยครับร่วมกับยาเนี่ยได้ผลดีอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับมากกว่าการทานยาอย่างเดียวดังนั้นเนี่ยการฝังเข็มเนี่ยนะครับสามารถที่จะเนี่ยนี่คือหนึ่งในงานวิจัยที่มีอะครับอืม
อืม อืม ครับ ครับ อันนี้ต้องถามนิดนึงว่าส่วนใหญ่ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเท้านะครับ
ครับ
เป็นหลักเลยตรงนี้ แผนจีนก็เลยว่ามองจุดนี้เป็นจุดหลักที่แบบว่าเออปัญหาชาเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของการฝังเข็มตรงนี้และผลที่ได้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นที่น่าพอใจตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องเล่าเล่านิดนึงได้ไหมครับว่าเออเป็นที่น่าพอใจผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่มารักษานี่เขา มีความรู้สึกยังไงหรือว่ามีปฏิกิริยายังไงบ้างในการรักษาตรงนี้ครับ
ก็คือส่วนคือการฝังเข็มเนี่ยครับมันเพิ่มการไหลเวียนของระบบโลหิตนะครับแล้วก็เพิ่มการลดการอักเสบได้ด้วยครับซึ่งเบาหวานเนี่ยก็ทำให้ปลายประสาทเนี่ยอักเสบนะครับดังนั้นเนี่ยผลที่ได้มาเนี่ยก็คือคนไข้เนี่ยจะรู้สึกชาน้อยลงครับมีความรู้สึกมากขึ้นนะครับ
อืม อืม อืมมีความรู้สึกที่เท้ามากขึ้น
อืม ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าเราก็โอเคละถามว่าผู้ช้ำมีความรู้สึกที่เท้าแล้วถือว่าโรคนี้ก็แบบว่าสามารถรักษาได้ด้วยการฝังเข็มนอกจากฝังเข็มทราบว่ายังมีอาหารที่ใช้ในการดูแลคนทั่วไปก็สามารถทานได้อยากจะให้แนะนำกับประชาชนตรงนี้ด้วยครับ
ครับ ใช่ครับ คือจริงๆแล้วอาหารหรือว่ายาของแพทย์แผนจีนนะคะก็มีค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นยาเลยเนี่ยเราก็อยากให้ปรึกษากับแพทย์แผนจีนแล้วก็แพทย์แผนปัจจุบัน
ครับ อืม อืมครับ
ควบคู่กันไปแต่ถ้าเกิดเป็นอาหารที่หาได้ง่ายนะครับก็จะเป็นพวกถั่วครับ
อืม
ถั่วเขียวนะครับโดยวิธีการนะครับเราก็คือนำถั่วเขียวหนึ่งร้อยกรัมนำถั่วดำห้าสิบกรัมนะครับถั่วแดงห้าสิบกรัมเนี่ยมาต้มนะครับเป็นซุปดื่มได้นะครับโดยถั่วเนี่ย
อืม
ถั่วเขียวเนี่ยนะครับจะมีสรรพคุณนะครับในการช่วยลดความร้อนนะครับขับพิษนะครับ กำจัดความชื้นนะครับขับน้ำถั่วดำเนี่ยช่วยบำรุงสายตานะครับช่วยบำรุงเลือด
อืม
แล้วก็รวมถึงช่วยขับลมขับน้ำได้ด้วยล้างพิษด้วยนะครับส่วนถั่วแดงเนี่ยก็ช่วยขับน้ำลดบวมล้างพิษนะครับการกินอาหารนะครับการกินถั่วพวกนี้นะครับเป็นประจำก็จะทำให้เป็นอาหารที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานครับ
อืม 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 ต้องบอกเลยว่าทานอย่างนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาลใช่ไหมครับ
ไม่ต้องใส่น้ำตาลครับ
อ๋อผมเห็นบางทีไปต้มถั่วครับอาจารย์หนิงนะครับทั้งถั่วแดงถั่วอะไรใส่น้ำตาลตะเคียนเข้าไปหวานเข้าไปกันใหญ่เลยอย่างนี้
ใส่รสน้ำตาลอย่างเดียวไม่มีรส
ไม่
ใช่
ถั่วเลย
โอ้เนี่ยเนี่ยถ้าให้ถ้าทานเป็นแบบเป็นซุปได้อย่างที่อาจารย์มาร์คบอกเนี่ยก็ดีเลยไม่ต้องผสมน้ำตาลตรงนี้ไม่ต้องไปปรุงแต่งตรงนี้นะครับได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยโอ้โหนี่ซื้อได้เลยนะตามท้องตลาดก็มีขายนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆมีหมดเอาละครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะไปทานครับเย็นเนี้ยและและแล้วอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าเขาให้ความสำคัญมากที่สุดกับศาสตร์การแพทย์ของจีนคือเรื่องการออกกำลังกาย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
มีข้อแนะนำไหมครับว่าคนป่วยเบาหวานสมควรออกกำลังกายวิธีไหนบ้าง
คือในในตำราโบราณเนี่ยครับอย่างเช่นตำราจูปิ้งเหยียนโฮรุ่นเนี่ยครับเอ่อราวๆประมาณปีคศหกร้อยเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
โหนี่หลายพันปีก่อนเลยนะฮะเขาก็มี
หก
ประมาณคศหกร้อยเขาก็มีกล่าวว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยครับก่อนอาหารเนี่ยให้เดินหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าพอกินเสร็จเนี่ยก็ให้เดินอีกตามมาอีกหลายๆพันเก้า
อืม อืม โอ้โห
นะครับ แล้วก็ในยุคถัดมาอีกร้อยปีถัดมาในช่วงประมาณคศเจ็ดร้อยเนี่ยก็มีสำหรับมีตำราชื่อว่าไหว้ฐานมี่เย่านะครับซึ่งตำราเล่มนี้เนี่ยครับก็ยังระบุย้ำอีกว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยหลังกินข้าวเสร็จเนี่ยก็ให้เดินเล่นนะฮะงั้นจะเห็นได้ว่าการแพทย์แผนจีนเนี่ยเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกาย
อืม อืม ครับ
มากเลยครับโดย
ตำรับนี้คงเป็นที่มาของขยับเท่ากับออกกำลังกายนะครับตรงนี้
อ่าใช่ครับ ก็
ครับ
ก็การออกกำลังกายที่เหมาะสมนะครับพอดีเนี่ยก็จะทำให้สุขภาพเนี่ยดีขึ้นอยู่แล้วครับ
ครับ อืมครับ
ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยเราก็อาจจะแนะนำให้เดินเร็วนะครับหรือว่า
อืม
ลำไทเก๊กก็ได้นะครับ
ครับ
ลำ ลำมวยจีนเนี่ยก็คือลำไทเก๊กแล้วก็อาจจะว่ายน้ำก็ยังได้เลยครับก็ขอให้เลือกตามที่เหมาะสมกับเราแล้วก็สะดวกใช่ครับแล้วก็สะดวก
อืม อ่าที่เราถนัดเนาะตรงนี้นะครับตามจริตของเราได้เลยตรงนี้การออกกำลังกาย
ใช่ครับแต่อย่างน้อยก็ขอให้ออกกำลังกายครับ
โอ้โหได้รับความรู้มากมายเลยครับคุณหมอมาร์คนะครับวันนี้แหละครับผมบอกว่าเรารวมสองศาสตร์การแพทย์ไทยจีนเลยนะครับอาจารย์ที่จะมาดูแลสุขภาพผู้ป่วยเบาหวานต้องบอกว่าจัดเต็มเลยครับทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนำไปปฏิบัติกันได้นะครับเอาละครับสุดท้ายของรายการวันนี้นะครับอยากจะให้อาจารย์หนิงครับฝากกับท่านผู้ชมในรายการว่าอยากจะให้ข้อแนะนำหรือข้อเสนอแนะอะไรในผู้ป่วยเบาหวานครับ
ค่ะก็อยากจะฝากคำแนะนำในการดูแลสุขภาพนะคะ ทั้งสำหรับคนที่ป่วยแล้วก็ไม่ป่วยด้วยนะคะ อยากให้อยู่กับเบาหวานอย่างมีความสุข มีความสุขยังไงหนึ่งเรื่องของอาหารการกิน กินให้ได้ทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพนะคะ เรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกาย การเอ็กซ์ไซส์ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนเหมือนคุณหมอมากว่าจะเป็นฤาษีดัดตนนะคะ
อืม
ทุกอย่างได้หมดออกกำลังกายเคลื่อนไหวให้เพียงพอ เพราะว่าเบาหวานเนี่ยเป็นเรื่องของธาตุไฟ ธาตุไฟนี่มันหย่อนตอนท้ายสุด เมื่อมีการเคลื่อนไหวมันก็จะเพิ่มการเผาผลาญนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอใช้ดำเนินชีวิตตามสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา ท้ายที่สุดก็คือตรวจวัดน้ำตาลเป็นประจำทุกปีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ในการไปปฏิบัติดูแลสุขภาพผู้ป่วยเราเองนะครับเกี่ยวกับโรคเบาหวานท่านที่ยังไม่เป็นก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับท่านที่เป็นแล้วก็นำสิ่งที่อาจารย์ทั้งสองท่านนะครับได้บอกมาว่าการดูแลอย่างไรให้ห่างไกลหรือว่าให้อยู่กับเบาหวานอย่างมีความสุขนะครับเอาละครับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับผมปณิธานธรรมจำรัดนะครับอาจารย์บุษราภรณ์นะครับและก็อาจารย์วรชัยนะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้ณโอกาสนี้นะครับกลับมาพบกับสาระดีๆจากทางรายการ Seed Channel ได้ใหม่นะครับในวันอังคารหน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับสำหรับวันนี้นะครับเราสามท่านต้องขอขอบคุณและลาท่านผู้ชมไว้ณโอกาสนี้ครับสวัสดีครับ